สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้ผู้สาวลาวขาเลาะก็พาเลาะอีกแล้วเปลี่ยนบรรยากาศค่ะตอนนี้ใครเดาออกว่าตีอยู่แถวไหนนะคะบรรยากาศยามเช้านะคะทุกคนตอนเช้าค่ะตอนนี้ประมาณตีสี่ครึ่งนะคะตีสี่ครึ่งพาเลาะค่ะถนนโล่งมากนะไม่ค่อยมีรถนะคะตอนเช้าๆนะคะเช้าๆดึกๆเนาะจะเรียกว่ายังไงอะเนาะตอนมืดแล้วค่ะเช้ามืดนะคะตอนนี้ประมาณสี่ตีสี่ครึ่งนะพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะแต่ว่าเสียงนกเสียงไหลห้องกิ๊ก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 เต็มไปหมดแล้วล่ะค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะรถไม่ค่อยวิ่งสักเท่าไหร่นะคะค่ะเนื่องจากว่าสึกช่วงกำลังหลับกำลังนอนก็เร็วกันเนาะถ้าพูดว่าไม่ได้ไปที่ไหนนี่ก็ยังไม่ตื่นนะเตียถ้าไม่ไม่ได้เดินทางนี้ไม่ได้ตื่นง่ายนะประมาณพุ่นหกโมงครึ่งนู้นนะคะถึงจะตื่นนะคะแต่ตอนนี้เนาะกำลังจะเดินทางไปอุดรหนองคายนะคะจะข้ามลาวแล้วค่ะทุกคนเพื่อจะไปหาลูกชายเนาะไม่ใช่ไปหาลูกชายจะไปโอนตังให้ลูกชายแล้วก็หาซื้อของติดไม้ติดมือกลับมาฝากผู้เฒ่าผู้แก่ทางบ้านด้วยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเพื่อนก็ฝากอะไรบ้างเพื่อนอยากได้อะไรบ้างก็เพื่อนอยากได้อยากซิมอ่าประเภทแอลกอฮอล์ฝั่งลาวบ้างละค่ะทุกคนเนาะแต่ก็เอามามาเยอะไม่ได้นะคะหนึ่งคนต่อหนึ่งขวดนะคะหรือว่าสามารถเอาเบียร์มาได้หนึ่งคนต่อหนึ่งแพ็คถ้าเป็นแพ็คขวดใหญ่อะจะได้แพ็คหนึ่งนะคะถ้าเป็นกระป๋องเล็กก็จะได้สองแพ็คนะคะแต่อย่าเอามาเกินนะโดนปรับนะคะเอามากินได้เอามาขายนี่ผิดกฎหมายนะคะแต่ตีไปแต่ละครั้งตีจะเอามาอย่างละแพ็คบางครั้งเนาะผู้เฒ่าทางนี้นะคะพี่ญาติพี่น้องทางนี้เพื่อบางครั้งเพื่อนก็สั่งซื้อหรือว่าฝากซื้อไปก็ได้มาทีละแพ็คนะคะทุกคนก็เอามาแบ่งกันกินอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะมันกินติดไฟแดงนะคะตอนนี้นะคะตีเองก็ออกมาจากแก้งคอผ่านภูเขียวเนาะผ่านภูเขียวก็ยิงยาวมาที่ชุมแพนี่คือบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่อำเภอชุมแพเนาะถ้าพูดถึงอำเภอชุมแพนะคะแต่ก่อนตีเข้าใจผิดว่าเป็นจังหวัดนะเพราะว่าเป็นอำเภอที่เจริญมากๆนะคะทุกคนเจริญมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องการแบบแหล่งเศรษฐกิจอย่างเงี้ยอู้เจริญมากนะคะบอกได้เลยว่าแถวนี้เจริญมากอำเภอเป็นอำเภอหนึ่งที่ว่าเจริญมากๆขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นเนาะในความเข้าใจผิดแต่ก่อนนี่เข้าใจว่าชุมแพนี่เป็นจังหวัดชุมแพนะคะแต่ก็มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนี่ตีเคยได้ดูละครเรื่องอะไรชุมแพชุมแพอะไรนี่แหละค่ะทุกคนเนาะตอนนั้นเป็นละครที่กำลังดังเป็นละครบู๊นะทางช่องเจ็ดนี่แหละถ้าตีจำไม่ผิดเนาะอันเดอร์เพเพชุมแพชุมแพอะไรนี่แหละเนาะนั่นแหละค่ะตีก็เข้าใจว่าเป็นจังหวัดดูค่ะทุกคนโอ้โหความเจริญนะคะความกว้างความใหญ่นะคะเห็นไหม ถนนเนี่ยมีสี่ช่องจราจรนะคะมีสี่ช่องเรียกว่าสี่ช่องอะไรอะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่ามีสี่ช่องไปไปไปได้แบบมีช่องคู่ขนานราคาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะตีก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ถูกเนาะเนี่ยบอกมันกว้างมากนะคะและยังเป็นเส้นทางที่แบบสวยงามมากเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆนะคะกว้างและก็สะอาดสวยงามนะคะแล้วทีนี้ค่ะทุกคนเนี่ยไฟแดงเนี่ยมีก่อนที่จะถึงเขาเรียกว่าทางเลี้ยวไปทางสีชมพูสีบุญเรืองออกจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะทุกคนออกสู่หนองบัวลำพูนะคะตรงนั้นนะก่อนตั้งแต่ทางเลี้ยวมาตีเลี้ยวมาเนี่ยหนึ่งหนึ่งไฟแดงสองสามไฟแดงนะคะทุกคนจะไปถึงตรงนั้นนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะอันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะแล้วพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสังเกตเห็นไหมเสาไฟส่องสว่างอยู่ที่เมืองไทยนะคะไต่ตลอดเช้าโมเมนต์เช้าสี่ชั่วโมงไต่ตลอดตั้งแต่อ่านั้นสอดแจ้งแจ้งปางเลยค่ะทุกคนตั้งแต่เริ่มมืดเนาะเริ่มมืดจนถึงตอนแจ้งพระอาทิตย์ขึ้นมาก็จะดับตีก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบดับอัตโนมัติหรือว่ามีคนมาดับนะคะแต่น่าจะเป็นดับอัตโนมัติเนาะพี่ๆจริงท่านนะอันนี้คือตีก็คือสงสัยอยู่นะคะทุกคนว่าใครเป็นคนมาดับหรือว่าดับเองโดยอัตโนมัติเนาะที่ตีวิ่งเลนขวานะคะเพราะตีจะเลี้ยวขวานะคะทุกคนจะไปหนองบัวลำพูนะคะจะไปหนองบัวลำพูนี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะและก็จะมีบรรยากาศตอนเย็นให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมกันด้วยว่าจะเป็นอย่างไรบรรยากาศจะเหมือนตอนเช้าไหมอ่าตอนนี้นะคะตีเองก็กลับมาจากอุดรหนองบัวลำพูสีบุญเรืองสีชมพูออกมาที่ชุมแพแล้วเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้ก็ใกล้ๆจะเข้าถึงอ่าเส้นทางหลักคือเส้นทางอ่าหมายเลขสิบสองเนาะตีเองก็แยกไม่ออกนะอ่าเส้นทางหมายเลขสิบสองเพิ่นจะเขียน H อะไร เอช เอ หรือเปล่าถ้าตีจำไม่ผิดน่าจะเป็น เอช เอ นี่แหละเนาะสิบหกนะคะแต่ว่าเพิ่นเขียนว่าถนนหมายเลขสิบสองเนาะแต่ฟากโน้นนะฟากโน้นพัดเป็นถนนหมายเลขสองหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนตีก็แยกไม่ออกตีก็เลยอยากถามเหมือนกันนะว่าอ่าเราจะไปยังไงนะสรุปว่าถนนที่ผ่านอำเภอชุมแพเป็นถนนหมายเลขสิบสองหรือถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์นะคะทุกคนเพิ่นเขียนว่าจะมีป้ายบอกไปเป็นแต่ละระยะระยะนะคะ อันนี้คือตีเองอยากถ่ายภาพบรรยากาศอันนี้คือยามเย็นแล้วนะคะทุกคนหลังจากพระอาทิตย์ตกดินเนาะพระอาทิตย์ตกดินแล้วตีก็กลับมาถึงที่นี่อำเภอชุมแพนะคะก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศหลังจากถ่ายตอนเช้าให้เห็นแล้วก็อยากจะไปหาถ่ายบรรยากาศยามเย็นจะแตกต่างตอนเช้าๆอย่างไรนะคะทุกคนถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะจะเห็นไหมมีร้านแบบร้านประเภทก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งเยอะมากนะคะที่ตีอยากรีวิวให้เห็นนี่คือถนนถ้าพูดว่าชนบทบ้านนอกก็ว่าได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ในตัวเมืองหลวงนะคะถ้าออกจากอย่างเช่นถ้าบ้านตีเทียบใส่เวียงจันทร์ก็จะเป็นเมืองหลวงถ้าออกจากเขตเวียงจันทร์ไปก็จะเรียกว่าบ้านนอกหรือชนบทเนาะถ้าอันนี้คือไม่ได้เปรียบเทียบนะถ้าเป็น บ้านตีนะอันนี้ถ้าแบบว่าออกจากกรุงเทพมานะคะออกจากตัวเมืองกรุงเทพมาแล้วเพิ่นจะเรียกว่าออกมาสู่ต่างจังหวัด เพิ่นก็จะเรียกว่าบ้านนอกนะนะคะที่คุณเพิ่นจะเขียนว่าถนนอันหมายเลขสิบสองเนาะแล้วก็ เอ เอช สิบสอง สิบหกเนี่ยมันหมายความว่าอะไรเนาะถนนนี้น่าจะเป็นถนนหมายเลขสิบสองนะ ถ้าตีเดาไม่ผิดนี่แหละค่ะทุกคนบรรยากาศยามเย็นนะโอ้ยรถเยอะอุ้ยทุกคนดูค่ะ นกเอี้ยงค่ะนกเอี้ยงถ้าเป็นบ้านตีนี้ไม่ยังแล้วเด้อนี่เด้อ คือจับ จัดเข้าหม้อหมดแล้วนะคะคือจัดจัดเข้าหม้อแต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยนะคะทุกคนเพื่อนอนุรักษ์ไว้เยอะมากนะคะ ถ้าพูดถึงนกเอี้ยงนี่เป็นสัตว์สงวนหรือเปล่าพี่พีเอฟซีทุกท่านเนาะแต่ว่าเวลาหน้าฝนนี่ฟ้าลมนี่ตีได้ลูกนกเอี้ยงมาเลี้ยงตลอดถ้าจะปล่อยไปก็จะน่าสงสารนะคะโอ้ยดูค่ะนกเอี้ยงเป็นร้อยเป็นพันนะคะไม่ได้มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะ อ่ามียาวไปทั่วเลยค่ะทุกคนนะคะโอ้โหมีแต่ตัวพอดีพอดีพอดีอย่างนั้นเลยนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าเป็นอยู่บ้านตีนี้ไม่เหลือเลยนะคะนี่คือบรรยากาศนะคะตีขึ้นมาบนสะพานลอยอยู่ที่อำเภอชุมแพนะคะดูค่ะถนนสีเหลืองทองสวยงามมากๆนะคะย้ำมื้อนี้พามาเปิดหูเปิดตาพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะชมถนนตอนยามค่ำคืนก็แล้วกันไทยผสมลาวลาวผสมไทยอยู่นี่แหละนะก็ถ้าหากว่าพี่ๆ เอฟ ซี คนไหนไม่เข้าใจคำพูดหรือข้อความไหนตีเอก็สามารถคอมเมนต์มาถามตีได้นะคะตีอันไหนที่ตีอธิบายได้ตอบได้ตีก็จะตอบเนาะนั่นแหละค่ะโอ้โหบรรยากาศนะคะดูค่ะถนนสีทองเหลืองอร่ามสวยงามนะคะนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งกลางวันและกลางคืนเนาะอันนี้คือโรงพยาบาล ประจำอำเภอชุมแพนะคะเชื่อไหมพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะความคิดความสงสัยของตีนะบางครั้งเนาะตีเคยคิดนะถนนนะคะถนนอยู่เมืองไทยถนนอยู่ที่ประเทศไทยเนาะไม่ว่าจะตามหมู่บ้านตามเขตชนบทอุ้ยบรรยากาศตอนนี้ยิ่งสวยเลยนะคะจุดนี้มีไฟส่องสว่างระยิบระยับยาวเป็นสุดสายตาเลยนะคะบรรยากาศยามค่ำคืนก็จะเป็นอีกแบบนะคะประดับประดาไปด้วยแสงไฟทั้งแสงก็เรียกว่าแสงไฟตารถเนาะแล้วก็แสงไฟจากเสาไฟส่องสว่างเป็นลายเป็นแถวไปโอ้ช่างงดงามอลังการขนาดนี้นี่แหละเพิ่นเรียกว่าน้ำไหลไฟสว่างนะคะทางเพิ่นเรียกว่าทางสะดวกหรือเปล่านะน่าจะประมาณนั้นแหละค่ะพี่ๆจริงค่ะเนาะถนนที่เห็นนี้นะคะรถวิ่งไปวิ่งมาอันนี้นะคะที่รถวิ่งออกมานี้จะมาจากหนองบัวลำพูนะคะอ่าหนองบัวลำพูศรีบุญเรืองสีชมพูออกมานะคะก็เลี้ยวมานี่ก็จะไปสู่อำเภอคอนสารเนาะอำเภอคอนสารจะไปจังหวัดเลยจะไปเพชรบูรณ์ออกทะลุออกภาคเหนือของไทยก็ได้นะคะหรือใครรู้ก็เกี้ยวกลับไปไปทางอ่าเพิ่นเรียกว่าทางอ่าเมืองเลยอ่ะทุกคนเนาะไปทางเมืองเลยออกไปทางใครรู้ก็ทะลุลัดออกมาทางจังหวัดหนองบัวลำพูอีกก็ได้นะคะทุกคนเกี่ยวไปงูมานี่แหละค่ะเพราะว่าถนนเมืองไทยทะลุหากันได้ถ้ารู้ทางลัดนะคะถ้าไม่รู้ก็ไปทางตรงดีกว่านะคะไม่แนะนำนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะจากทางที่รถกำลังมุ่งหน้าไปนู่นนะคะจะไปสู่ขอนแก่นหรือเราจะเลี้ยวขวานะคะไปถึงสี่แยกเนาะเลี้ยวขวาก็ออกภูเขียวนะคะออกภูเขียวไปแก้งคอออกไชยภูมิพาตรงไปก็จะไปได้หลายทางเหมือนกันล่ะค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะออกไปขอนแก่นนะคะหรือจะไปบุรีรัมย์โอ้ยไปไปเพื่อเรียกว่าอะไรมุกดาหารหรือเปล่าถ้าติจำไม่ผิดนะออกไปได้หลายทางอะค่ะโอ้ยถนนเมืองไทยอะบอกได้เลยว่าทะลุกันได้นะคะถ้าเรารู้ทางลัดนะคะบ้านใครใกล้ที่ไหนนะคะถ้ามีจุดประสงค์จะไปก็ไปทางใกล้ดีกว่านะคะนะคะมีไฟแดงไฟเขียวแล้วก็ไฟอ่ะเขาเรียกว่าไฟเหลืองเนาะพี่ๆทุกท่านนี่ไฟเหลืองเตือนจะเป็นไฟแดงนะคะไฟเหลืองไม่ไม่ใช่ว่าเห็นไฟเหลืองแล้วจะบิดนะเพื่อนเตือนให้ระวังเนาะไฟเหลืองนะคะทุกคนนี่แหละค่ะถนนเมืองไทยนี่แหละค่ะการเดินทางแต่ละครั้งเราต้องทำความเข้าใจถึงระเบียบวินัยและกฎหมายของเมืองไทยด้วยนะคะตีเองบอกก็ยอมรับว่าตีไม่ค่ากล้าขับรถออกมาข้างนอกถ้าแถวบ้านนี่ตีขับอยู่นะคะแถวบ้านเลาะน้ำเจ็ดหมู่บ้านใกล้ๆบ้านเรานี่ตีขับถ้าออกมาอย่าเป็นเมืองใหญ่ๆแบบนี้นะคะถนนใหญ่ๆแบบนี้ตีไม่กล้าขับค่ะทุกคนเพราะว่าถนนเมืองไทยรถเยอะนะคะถึงแม้ว่าจะขับเลนใครเลนมันนะคะแต่ก็ยังไม่กล้านะคะทุกคนยังไม่กล้าเพราะว่าถ้าพลาดมาก็ โอ้ยเราก็ยิ่งเป็นคนต่างด้าวอยู่ด้วยนะคะทุกคนยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะกฎหมายมันเพิ่นก็คือกฎหมายนะคะใครผิดเพิ่นก็ว่าผิดใครถูกเพิ่นก็ว่าถูกไปตามกันนั่นแหละค่ะเนาะใครจะเป็นต่างด้าวหรือจะเป็นคนไทยเนาะกฎหมายถ้าใครผิดก็คนไทยผิดเพิ่นก็ว่าผิดต่างด้าวผิดเพิ่นก็ว่าต่างด้าวผิดหรือว่าจะเป็นต่างชาติต่างอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วถ้ามาเที่ยวเมืองไทยล้วนแล้วต้องอยู่ภายใต้ระเบียบกฎหมายของเมืองไทยนะคะถ้าทำถูกก็แล้วไปถ้าทำผิดกฎหมายไม่รอดแน่นอนเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละค่ะคุณจะเก่งมาจากไหนนะคะถ้ามาอยู่เมืองไทยก็ต้องอยู่ภายใต้ระเบียบกฎหมายไทยทางนั้นเนาะนั่นแหละชมบรรยากาศในยามค่ำคืนอยู่ที่เมืองไทยที่นี่คือตัวเมืองต่างจังหวัดหนึ่งในอำเภอหนึ่งที่ขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นที่ตีเองเข้าใจผิดมานานจนตาสว่างก็เดี๋ยวนี้ว่าอำเภอชุมแพคือ <laughs> ชุมแพคืออำเภอไม่ใช่จังหวัดนะคะเคยเข้าใจผิดมานานแล้วก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆ เอฟ ซี ได้คำชี้แนะได้ข้อมูลและได้ความรู้หลายๆจากอย่างจากพี่ เอฟ ซี คนไทยนะเคยมีคำสุภาษิตไม่ใช่คำสุภาษิตเคยได้ยินคำพูดหนึ่งนะตั้งแต่เด็กตั้งแต่ตียังไม่ได้มาเมืองไทยก็แล้วกันเนาะสมัยนั้นก็คือสมัยเพื่อนว่ากำลังแบบตีกำลังใหญ่นี่แหละค่ะกำลังเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กำลังเรียนรู้หลายๆอย่างเนาะตอนที่ยังไม่ได้มาเมืองไทยเพื่อนว่าฟังความคนไทยไฟไหม้เล้าข้าวตีว่ามันไม่ใช่แล้วโกงกันข้ามถ้าฟังความคนไทยไม่อึดเงินใส่นะคะอันนี้เป็นคำสุภาษิตเป็นคำพูดของตีนะคะฟังความจากคำผู้เฒ่าเพิ่นเคยพูดให้ฟังฟังความคนไทยไฟไหม้เล้าข้าวนะคะแต่ว่าสำหรับความคิดของตีถ้าฟังความคนไทยไฟอ่าไม่อึดเงินใช้แน่นอนนะคะเพราะอะไรเพิ่นแนะนำเราเพราะว่าเพิ่นแนะนำเราคืออยากให้เรารู้จักแต่สิ่งดีๆทำในสิ่งดีๆแนะนำในสิ่งที่เรามาในรูปแบบที่ไม่ถูกต้องแนะนำเราไปในทางให้ถูกนะคะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะเพราะอะไรอ่าทำไมผู้เฒ่าเพิ่นถึงว่าอ่าสมัยนั้นเนาะก็สมัยอ่าตั้งแต่เล่าพื้นหลังละค่ะอันนี้ความหลังคือเล่าให้ฟังไม่ได้เล่าให้มีข้อผิดพลาดกันนะคะสมัยอ่าเมเมตู้เนาะเมตู้กับพ่อตู้นั่นแหละค่ะทุกคนพ่อตู้เป็นคนไทยเนาะเมตู้เป็นคนลาวนะคะอันนี้คือเล่าให้ฟังนะคะอ่าแล้วทีนี้เกิดมีอ่าระบบเขาเรียกว่าอะไรระบบสงครามนะคะสงสงสงครามระหว่างอะไรเขาเรียกว่าพวกปฏิการอะไรนี่แหละสมัยนั้นนะและทีนี้นะคะพ่อตู้ล่ะเป็นคนไทยพ่อตู้เป็นคนไทยหลังจากนั้นพ่อตู้ก็หนีมาฝั่งไทยเนาะก็ปล่อยแม่ตู้เลี้ยงลูกอ่าประมาณ อ่าในครอบครัวของเพื่อนจะมีลูกประมาณเจ็ดคนนะคะ เจ็ดคนแล้วทีนี้คนที่เจ็ดน่ะยังคาท้องอยู่นะคะยังคาท้องอยู่ คนที่เจ็ดน่ะก็เลยพ่อตู้แล้วหนีข้ามกลับมาไทยนะคะก็ไม่ไปหาแม่ตู้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะแม่ตู้ก็เครียดแฮงนะคะ จนเดี๋ยวนี้นะคะอ่าพอใกล้จะสิ้นลมนะคะกลับไปตายอยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่ลาวนะคะไปตุยอยู่ที่เมืองลาวนะคะกับลูกกับหลานอยู่ที่ลาวนั่นแหละค่ะก็กลับไปลาวได้ประมาณห้าปีนะคะพ่อตู้อ่ะเป็นคนไทยนะคะคนอุดรนะกลับไปตุยอยู่ที่เมืองลาวนะคะกับลูกกับเต้าอยู่คุณแต่ว่าตอนที่เพิ่นมาเพิ่นเอาลูกมาคนหนึ่งนะคะเดี๋ยวนี้นะคะเพิ่นเอาลูกมาคนหนึ่งเป็นลูกสาวกกนะคะลูกสาวโทนนะเพิ่นเรียกว่าอะไรคนแรกอะค่ะเอาลูกสาวกำลังเป็นแซ่เป็นสาวนี่แหละข้ามมาไทยด้วยแล้วก็มาขึ้นเป็นสัญชาติไทยอะไรสัญชาติไทยนั่นแหละค่ะ เนาะอยู่ที่จังหวัดอุดรอยู่ที่อำเภอเพ็ญที่ตีเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ก็ไปหาแม่ป้านะคะอยู่ที่อำเภอเพ็ญนั่นแหละค่ะเนาะเป็นพี่สาวของแม่นะคะ นั่นแหละค่ะอ่าแล้วทีนี้เพิ่นก็กลับไป อยู่ลาวนั่นแหละค่ะกลับไปอยู่ลาวประมาณ ห้าหก ปีเพิ่นก็สิ้นลมแล้วนะคะทางพ่อตู้แม่ตู้เพิ่นก็เสียหมดทั้งสองแล้วนะคะตอนนี้หิวข้าวนะคะ หาแวะ กินข้าวนะคะทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอร่อยมากตีผ่านมาทีไรตีแวะทุกทีนะคะไม่แพงค่ะทุกคน ถ้วยละห้า สี่สิบ ห้าสิบบาทนะคะถ้าเป็นพิเศษอะไรเราก็ว่าไปนะคะทุกคน จะแม่ค้าน่ารักนะคะพูดเพราะใครผ่านไปผ่านมานะคะบนถนนเส้นนี้เนาะ สามารถแวะกินก๋วยเตี๋ยวได้นะคะอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนี่บอกได้เลยแซ่บหลายนะคะทุกคนแซ่บหลายพาชมบรรยากาศไปด้วยเล่าความหลังให้ฟังนะคะพี่ซีท่านว่าประวัติให้ฟังก็แล้วกันนะคะว่าทำไมนะคะแต่ตั้งแต่ตอนนั้นมาเนาะแม่ตู้ของตีเพื่อนก็ติดใจด้วยนะคะติดใจแบบเครียดให้พ่อตู้แหงละค่ะทุกคนเนาะเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะเลี้ยงลูกคนเดียวจน อ่าใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวจนออกครอบออกครัวได้ละเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะหกคนนะคะตอนที่พ่อตู้หนีมาอ่าจากตอนนั้นก็ย้อนความจำเป็นนะคะเพราะว่าสมัยนั้นเพิ่นก็เรียกว่าคน อ่าต่างแบบคนไทยไปอยู่ที่นู่นเขาจะเกณฑ์นะคะเขาจะเกณฑ์จับไปเป็นแบบสมัยนั้นเพิ่นเอาเสือกนะ เสือกมัดมัดมือมัดแขนแล้วก็ใส่โซ่ขาล่ามนะคะเดินจูงอย่างไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ อันนี้คือแม่ตู้เล่าให้ฟังก่อนท่านจะเสียชีวิตก่อนที่พ่อตู้จะหนีข้ามมาฝั่งไทยนะคะ นั่นแหละค่ะก็เรื่องเล่ามันก็เป็นแบบนั้นนะตั้งแต่นั้นมาก็แม่ตู้เพิ่งก็ไม่ได้ออกครอบออกครัวเอาคนใหม่นะคะก็ อ่าผัวเดียวผัวเดียวมาตลอดเลยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะจนเพื่อนกลับ อ่าเดี๋ยวนี้ก็จนเพื่อนได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะตีเองก็พามาสำรวจถนนอยู่ที่อำเภอชุมแพเนาะสำรวจก็ว่าไส้รีวิวก็ว่าไส้ มาชมความเจริญมาชมถนนเมืองไทยใครเป็นคนเสียเงินค่าไฟเนี่ย ใต้ไฟจนซอดแจ้งจางป่างเนาะนั่นแหละค่ะใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะใครเป็นคนเสียค่าไฟเนี่ยนะคะ ทุกคนเนาะเป็นแบบเสาฟืนเสาไฟที่เพื่อนไม่ว่าจะตามหมู่บ้านเนาะตามหมู่บ้านนี่อันนี้ ตีก็อยากรู้เหมือนกันนะ ตีถามเพื่อนก็ว่าตีถามแฟนตีแฟนตีเขาก็บอกว่าไม่รู้บางจุดเพื่อนก็ใช้อ่าแผงเพื่อนเรียกว่าแผงอะไรแผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนนะคะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะพูดไปก็ชมบรรยากาศไปพูดยาวไปยาวไปเนาะทั้งๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับถนนแต่ก็อยากเล่าให้ฟังนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน นั่นแหละค่ะนี่คือความ จริงบนท้องถนนเขตชนบทหรือว่าเขตต่างจังหวัดเมืองไทยเป็นแบบนี้จริงๆนะคะถ้าบอกว่าใครอยากเห็นความแตกต่างมาดูเอาเองนะคะไม่อยากพูดเยอะนะคะนี่เอาเรื่องจริงมาให้ดูดีกว่าพามาดูให้เห็นกับหูกับตากันไปเลยนะคะว่าอำเภอชุมแพอยู่จุดไหนของจังหวัดขอนแก่นไปค้นดูเอาก็แล้วกันนะคะโอเคค่ะคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะ